ตอมครับ ได้พาม้าเข้ามาอยู่ภายในบ้าน แต่เป็นคนอารมณ์ดีครับเคยแย่ลูกสาวลูกชาย เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่น้อง ออกไปนั่งกลางทุ่ง บ่นพึมพำพึมพำบางครั้งแกเผลอปากพูดออกมาว่า
อีเพียงท้อง ฉันคิดมากเลยแกเอ้ย มันท้องแล้วมันหาผัวไม่ได้ดิสิคือหลักๆว่าง่ายใช่ไหมล่ะมันไม่เคยออกนอกลู่นอกทางอ่ะมันก็อยู่แต่ในบ้าน มีผู้ชายบ้านเหนือมามันก็ไม่ค่อยกล้ามายุ่งไอ้ผู้ชายบ้านใต้แถบนี้ก็ไม่ค่อยมี แล้วมันจะไปท้องกับใครเนี่ยฉันคิดหนักมาหลายอาทิตย์เลยเนี่ย เฮ้ย แล้วคนในบ้านมันจะมีใครก็มีอยู่ไม่กี่คน ไม่มีเพียงมีผมมีไอ้จวน หรือจะเป็นไอ้จวนทำอีเพียงท้อง
มันก็ไม่แน่หรอกพ่อ
เสียงมาก่อนเลยครับไอ้จวน ครับ
ไม่แน่ไงของมึงวะ
มันไม่ได้ที่ว่าข้าทำอีเพียงท้องหรือว่าแกเป็นคนทำอีเพียงท้องกันแน่
มึงพูดอะไรไม่พ่อมึงบ้าปะเนี่ย
ทำไม
กูพ่อมัน
อ้าวก็เห็นได้กันเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ฝากที่อีเพียงมันหมดเลยเนี่ย
อ่ะแค่อีเพียงนี่มันเป็นลูกผู้หญิงและปกติผู้หญิงมันก็เก็บเงินดีกว่าผู้ชาย
อ๋อแล้วเวลาไปเอาตังค์ที่มันก็เลยทำมันท้องแม่มซะเลย มันไส้เป็นซะ เนี่ยนี่พ่อเรามาคุยกันตามภาษาพ่อลูกกันนะนี่โอ้โธ
ถ้าเรื่องแรกจวนกูเป็นพ่อมาเกาะลงเกาะไหลกูตบหลังแหวนเลยเดี๋ยวเถอะ
เรามาคุยกันพ่อ นะแกทำอีเพียงท้องใครก็บอกมาเหอะข้าไม่รังเกียจแกหรอกที่แกจะเป็นน้องเขยข้า
โอ้ยไอ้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 จวนไอ้ไอ้ปากหมาเดี๋ยวเดี๋ยวเตะปากให้ง่ายนะ
อะไร อาจจะเตะปากไม่อย่างที่ไหนน้องเขยเตะพี่เมีย
แหม อะไรของแกทะเลาะอยู่สองคนเนี่ย มึงคอยดูกูจะเรียกไอ้เพียงออกมาถามถ้าเกิดมันไม่บอกกูแล้วก็กูจะฆ่ามันด้วยมือกูเองเนี่ย
อ้าวแกก็ติดคุกกันเลย
ไม่ติดพอฆ่าไอ้เพียงตายปุ๊บกูฆ่าตัวตายเลย
อ๋อข้ารู้ทันแล้ว แหมจะฆ่าอีกจะฆ่าตัวตายตามชาตินี้รักกันไม่ได้จะฆ่าตัวตายตามไปรักกันชาติหน้าจะไม่พ่อ
แหมไอ้จวน
เล่นจังเลยเขากำลังทะเลาะกันเนี่ย
เดี๋ยวมึงคอยดูกูจะเรียกมันออกมาเพียง
อ่า
เพียงเว้ย เพียง
พบกับนางเอกผู้นำทีมงานครับน้องน้ำเพชร
ลง ลง
ครับ รับบทเจนครับ น้องเจนจีราลูกยำโม
เห็นไหมล่ะกูเรียกออกมาเนี่ยยังไม่กล้าสบตากูเลยนะ
ไอ้จวน
แกขู่มันไว้อะสิ
เพียง ที่พ่อเรียกมาวันเนี้ย พ่อถามเมื่อวันก่อนๆเนี่ยแหละ ใครเป็นคนทำเองท้อง
พ่อจ๋า เพียงใจบอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้า
เพียง โธ่ ใครทำมึงท้องก็บอกมาสิวะ ท้องมึงมันใหญ่โตขึ้นมาทุกวันทุกวัน เราต้องการหาตัวพ่อของเด็กมารับผิดชอบ มันจะมาปล่อยเลยตามเลยแบบนี้พ่ออายเขา มึงไม่ต้องอายกูหรอกที่มึงมีผัวแก่อะ
ที่เพียงใจบอกพ่อไม่ได้ ก็เพราะว่าผัวของเพียงใจ ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเขาจะพ่อ
ก็มันจะเหมือนได้ยังไงล่ะอีเพียงเอ้ย ก็มึงมันเอาพ่อทำผัวมาดิ
มึงไม่ต้องเสือกเลยปะ
ตายิ่งแสบๆอยู่
พ่อจ๋า เพียงใจรู้ ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ต้องทำให้พ่อกับพี่จวนต้องอับอายชาวบ้าน แต่ว่าพ่อรอไปอีกสักหกเดือนได้ไหมจ๊ะ ถ้าหากว่าเพียงใจคลอดลูกออกมาเมื่อไหร่ พ่อจะได้รู้ไงจ๊ะ ว่าใครเป็นผัวของเพียงใจ
ไอ้จวน ที่เพียงมันพูดอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงวะ
มันหมายความว่าให้เราเนี่ยรอดูเด็ก
เออ
ถ้าเด็กออกมาเนื้อหนังเต่งตึงเนี่ยก็แสดงว่าท้องคนธรรมดาสามัญทั่วไปแต่ถ้าเด็กออกมาเนื้อหนังมันเหี่ยวย่นเนี่ยก็แสดงว่าท้องกับคนแก่ๆอย่างแกไงพ่อ
มึงไม่ต้องพูดแล้ว เพียง พ่อนี่เป็นหัวหน้าพรานป่า พรานป่านับร้อยนับหน้าถือตาพ่อ แต่ว่ามีเองเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อ แล้วเกิดท้องหาผัวไม่ได้แล้วคนอย่างพ่อเนี่ยจะไปมองหน้าใครติดละเพียง
พ่อจ๋า เพียงใจบอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
ยัง
ได้เพียง ในเมื่อเองยืนยันแล้วเนี่ย ยังไงก็บอกพ่อไม่ได้
เพียงจะ
รับรางวัลให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกันต่อ
อาเชิญดาวตลกทั้งสองครับยืนอยู่กับที่ก่อนครับยืนอยู่กับที่
ยืนสองขั้นเลย
ได้ ในเมื่อเองยืนยันยังไงก็บอกพ่อไม่ได้
พ่อจ๋า
ไม่เป็นไรลูก แต่ว่าพ่อเนี่ยรับไม่ได้ กูสร้างให้มึงเกิดได้ กูทำให้มึงตายได้อีเพียงตาย
หวัง
ชีวิตไปก็ไป
แต่ครับไอ้จวนห้ามไว้ครับ
ไปก่อนไปก่อน
เอาแล้วครับ ไอ้จวนก็หยุดแล้ว
ไป พ่อยังไม่หยุด อะไรของมึงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงห้ามกูทำไม
แกจะทำอะไร
กูจะฆ่ามัน
อ๋อคือจะฆ่าปิดปากเลยไง
กูไม่ได้ฆ่าปิดปากกูฆ่ามันจริงๆ
อ๋อ นี่แกหมายความว่าถ้าเกิดแกหาผัวของไอ้เพียงไม่ได้แกฆ่ามันแน่
กูฆ่ามันแน่
ทำไมแกไม่รับซะล่ะ
กูไม่ได้ฆ่า
แกแน่ใจว่าแกไม่ได้ทำ
กูไม่ได้ทำ
ก็ได้พ่อ ถ้าเกิดแกแน่ใจว่าแกไม่ได้ทำข้าบอกก็ได้ใครเป็นผัวอีเพียง
พี่จวน
อ๋อชวนแสดงว่ามึงรู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม
พี่จวน
ว่าใครทำอีเพียงท้องมึงพูดมา
รู้
พี่จวน
คนที่ทำอีเพียงท้องน่ะก็ฆ่าไงพ่อ ฆ่าแต่อีเพียงท้อง
พี่จวน
ไอ้จน
ตบหน้าลูกชายลูกสาวแล้วแกก็หลั่งน้ำตา ด้วยความอับอายครับ เอาผ้าที่แกนอนเยี่ยวรถเมื่อคืนคลุมหัว
มึงทำไปได้ยังไงจวน
พี่จวน ทำไมพี่พูดแบบ
อีเพียงเนี่ยมันน้องมึงแท้ๆนะ
โอ้
มึงเคยเห็นหัวกูบ้างไหมกูเป็นพ่อมึงเนี่ย
ผ้าคลุมอยู่
ว่ากูจะรู้สึกยังไง ถ้ามึงทำอย่างนี้กูรับไม่ได้ มึงฟังคำกูให้ดีนะ มึงสองคน ใส่หัวออกจากบ้านกูไป กูจะถือว่าชาตินี้กูไม่มีลูกอย่างมึงไป
ตัดสินใจไล่ลูกสาวลูกชายออกจากบ้านเลยครับ สร้างความเสียใจกับเพียงใจสุขผู้เป็นลูกพร้อมด้วยโจรลูกชาย
เพียงต้องอึดอัด ในสวงอก ชะตา มาตก ที่อับ มันสุดแสน จะแข็งขัน
ไปออกจากบ้านกูไป
ไม่กล้า จะรับบอก เล่า เรื่องมีผัว ผัวมอง ทำให้ พี่น้องผัวพัน ทั้งเผ่า ของ ว่องวานต้องร้าวชาน อือเช้า ใคร จะบอกชื่อผัว เพียงก็กลัวเสียชื่อ กลัวคนทั้งเมืองเขาเรื่องลือ พาให้ชื่อ อับเฉา ถึงพ่อ จะเชื่อ จนเลือดหยด เพียง นี้ต้องอด ทนเอา
ไปออกจากบ้านกูไป
พ่อจ๋า
ยังไม่ลาพ่อสักหน่อยเลย
ขอบคุณครับสำหรับ
รับรางวัล
น้ำใจนะครับ น้องลำเพชร
ไป พ่อ ไปก่อน
พ่อจ๋า
พ่อ
ให้น้องเพียงไปก่อน
ข้าก็ไม่คิดแล้วนะว่าวันนี้จะมาถึง วันที่เราสองคนพ่อลูก จะต้องห่างไกลกัน แกเลี้ยงข้ามาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย ความดีสักครั้งข้ายังไม่เคยทำให้กับแก เพียงแต่สร้างปัญหา วันนี้ข้าจะต้องไป ข้าขอทำดีกับแกสักครั้งเถอะพ่อ ข้าขอ กราบ กราบเท้าแกสักครั้ง
นึกถึงบุญคุณของผู้พ่อกราบแทบเท้าโอ้โห
เฮ้ย มึงบ้าไหมไอ้จวนกูพ่อมึงนะ มึงตลกมากไหมเนี่ย
ไปแล้ว
นี่หน้ากูตีกูอยู่นี่
หน้าตีน
เออ
หน้าตีน หน้าส้นตีน หน้าส้นตีนเหรอเนี่ย เข้าใจผิดมาตลอด ไปก่อนนะพ่อ
มึงไปซะไปได้เลย ไอ้บันไลไส้ ตั้งแต่เอาม้าทองเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้น แสดงว่าไอ้ม้าทองตัวเนี้ยมันต้องเป็นม้าตัวซวยเอาไว้ไม่ได้ต้องเอามาไปขายในเมืองหลวง